ราวัน
ขนาดเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้แกล้งต่อยบน แกล้งต่อยบนหลบดิหลบปั๊บเลยเอามางี้ หลบนี่อีก มึงอยู่เหอะ คุณอยู่ดีกว่าผมไม่เกิดดีกว่า อะไรก็ไม่ยอมให้
ลาวทู
เอาไงดี
จากสวรรค์แล้วมา เมืองจีนแล้ว
เมืองจีนแล้ว
ไม่เคยได้ลิ้มรสเลือดมึงเลย เดี๋ยวนี้เวอะหมดแล้วล่ะสะพายแล่งขาดแล้วล่ะ
ราวทรี
ทำไมอ่ะ
มันไม่สมดุลอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยยังสู้กันอยู่สู้อยู่
อเมริกาเลยเนี่ย เสร็จทีเสร็จข้าแน่แล้ว เดี๋ยวตัวตาย คือกระสุนหมด
หมดแล้ว
ตัดสินใจอะ แทงด้วยปืน โอ้โห โอ้เก่งว่ะ